อาจารย์พัชรีพรบางเขียวนะคะ ท่านได้เขียนบทนี้ไว้ให้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของกระบวนการเรียนรู้นะคะ เพื่อให้ส่งเสริมให้บุคคลมีปัญญา ดังนั้นหลักสูตรอะค่ะ เป็นหัวใจสำคัญในการจัดการเรียนรู้นะคะ แล้วก็เป็นแนวทาง ที่จะทำให้เรารู้ว่าจุดมุ่งหมายของเราคืออะไร กิจกรรมการเรียนการสอนเป็นอย่างไร เนื้อหาที่ต้องให้ผู้เรียนคืออะไรบ้าง และก็ประเมินผลอย่างไรเพื่อให้รู้ว่าผู้เรียนเนี้ยสำเร็จตามหลักสูตรนั้นหรือไม่นะคะ YouTube ที่เป็นสื่อการเรียนการสอนนะคะ ที่อาจารย์ทำแล้วก็ให้พวกเราไปศึกษาใน YouTube นะคะ ก็จะมีบอกจุดประสงค์ มีคอนเทนต์เนื้อหา แล้วก็มีการประเมินนะคะ ซึ่งในนั้นน่ะ ก็พอเราได้เรียนรู้แล้วว่า เอ๊ะ เขามีวิธีการทำหลักสูตรกันแนวๆนี้นะคะ แล้วเราก็ไปทำหลักสูตรเฉพาะของเรานะคะ อย่างง่ายไปอีกหนึ่งอัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราเรียนเรื่องการศึกษาเนอะ การศึกษาค่ะ ก็หมายถึงศิลปะที่เป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้อะค่ะ ทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะ เพื่อให้คนรุ่นใหม่อะ จะสามารถประกอบอาชีพได้ในอนาคต นะคะ คำหลักๆของมันน่ะ ตอนสอบสัมภาษณ์บางที่เนอะ ตอนที่เราไปเป็นครูอะค่ะ เขาก็ถามว่า ไหนๆจะมาเป็นครูและการศึกษามันหมายถึงอะไรหรอ เราก็ต้องอธิบายว่ามันเป็นกระบวนการถ่ายทอดความรู้นะคะ อาจจะทั้งทักษะทั้งจิตคตินะคะ เพื่อให้ผู้เรียนนะคะ เขารับรู้ แล้วก็สามารถนำไปดำเนินชีวิตได้นะคะ บางคนก็พูดถึงผ้าขาวเลยนะคะ อืม เอกการพูดนะก็จะทำให้แบบเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหน้านี้ทั้งหมดเนี่ยเราก็เลย เวลาที่จะยึดแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาดูเรื่องของความน่าเชื่อถือด้วยนะคะ เราบางทีเราโนเนมเงี้ยเราไปพูดอย่างเงี้ยค่ะ ต่อให้มันถูกอะค่ะ มันก็ยังไม่ค่อยน่าเชื่อถือมากนักนะคะ ดังนั้นการศึกษาตามพระราชบัญญัตินะคะ ตอนนี้ใหม่สุดก็คือพศสองห้าสี่สองนะคะ แก้ไขปีสี่ห้า ที่กำลังออกข่าวอยู่เรื่องของในสภาเนอะ ยังไม่ได้รับการพระราชบัญญัตินั้นยังไม่เรียบร้อยนะคะ เออ เพราะฉะนั้นตอนที่เราไป อีก สองสาม ปีเนอะที่เราไปสอบนะคะ ก็เช็คด้วยว่าพระราชบัญญัติเรา ใช้ได้ใช้ฉบับใหม่แล้วหรือยังนะคะ การศึกษาหมายถึงกระบวนการเรียนรู้เพื่อให้เกิดความเจริญงอกงามของบุคคลและก็สังคมนะคะ ฝึกอบรมก็ยังถือว่าเป็นการศึกษานะคะ การสืบทอดทางวัฒนธรรมนะคะ ไทยทรงดำหรือว่าสังคมต่างๆของกาญจนบุรีสุพรรณบุรีที่เราแบบได้เขียนมาเนอะในลักษณะพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วยเรื่องของการจัดการเรียนรู้ด้วยนะคะ เพื่อให้บุคคลเนี่ยสามารถอยู่ดำเนินชีวิตได้นะคะ ดังนั้นก็จำเป็นจะต้องมีการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยนะคะ ไม่มีการหยุดนิ่งนะคะ ช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่ก็เปิดดูว่า โควิดวัคซีนฉีดได้ไหมนะคะ ก็จะมีการเรียนรู้ว่า เอ้ย ยังอะไรบ้างนะคะ อายุท่านมากแล้ว ท่านจะฉีดตัวไหนได้บ้างอย่างเงี้ย ท่านก็ต้องมีการศึกษาหาความรู้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะทำให้การเรียนของเราอะค่ะ ประสบความสำเร็จ ดังนั้นการศึกษาก็เลยต้องมีการศึกษาหลากหลายแบบ บุคคลนะคะ มีบุคคลที่ดีต่อเราทั้งต่อหน้าและลับหลัง มีบุคคลที่พร้อมจะฟาดฟันเรา มีบุคคลที่แบบว่าเอ็นดูเรา พวกนี้เราต้องวิเคราะห์ให้ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นก็บุคคลเนอะก็ต้องมีความเรื่องของ เป็นช่วยในเรื่องของความรู้แล้วก็ส่งเสริมสติปัญญาค่ะ แต่ก่อนที่เราจะทำอะไรเนอะเราก็ต้องสร้างตัวเองให้มีทักษะมีความรู้ที่จำเป็นก่อนนะคะ แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จได้ นะคะ ต่อสังคมนะคะ มีคนหลากหลายคนมาอยู่ร่วมกันนะคะ เราก็ต้องปรับปรุงนะคะ เพื่อให้ตัวเองอะค่ะอยู่สุขสบายมากขึ้น แล้วก็แสวงหา สิ่งใหม่ๆนะคะ เพื่อให้เราอะเอ่อมีพัฒนาการที่ดีนะคะ หนีหนีไม่ได้เลย โดยเฉพาะเอกเราในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ ระบบการศึกษาช่วยทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียน มีระบบการศึกษาช่วยทำให้คนน่ะ เก่ง นะคะ ก็จะทำให้พัฒนาสิ่งต่างๆได้ เศรษฐกิจก็จะหมุนเวียนนะคะ เรื่องของการเมืองก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นน่ะ จริงๆแล้วไม่ว่าจะจับทางด้านไหนอ่ะ การศึกษาก็จะส่งผลต่อทุกๆด้านนะคะ เราก็เลยต้องเริ่มเรียนหนังสือแล้วก็พัฒนา นะคะ รูปแบบการศึกษาไทยนะคะ ก็จะมีค่อนข้าง หลากหลายนะคะ แต่อันนี้ก็จะมีการยกตัวอย่างที่มา ใหม่ล่าสุดมาให้นะคะ ซึ่งเราได้เคยทำข้อสอบกันมาแล้ว นะคะ ระบบ หก สาม สาม ก็คือประถมศึกษา นะคะ จะมีทั้งหมด หก ชั้นปีนะคะ มีการศึกษาม.ต้นแล้วก็ม.ปลาย ก็เลยก็เลยเรียกว่าระบบ หก สาม สาม นี่คือที่มา ของ จะพรบนะคะตัวที่สำคัญบางครั้งอ่ะมันมีคำว่าสามเหมือนกันจนทำให้เรางงนะคะ รูปแบบจะเป็นรูปแบบการศึกษาในระบบ เนี่ยไอ้หกสามสามเนี่ยเรียกว่าในระบบ นอกระบบก็คือที่เราไปเรียนเพิ่มเติมเอาเองตามอัธยาศัยนะคะเนี่ยเขาก็จะบอกรายละเอียดมาว่า ในระบบมันไม่มีใครงงแล้วมีเงื่อนไขที่ชัดเจนนะคะนอกระบบก็คือมันมีความยืดหยุ่นกำหนดจุดมุ่งหมายมาให้เลย นะคะ แล้วก็ตามอัธยาศัยคือไม่มีใบบอกว่าแบบ คุณจบแล้วนะนู่นนี่นั่นเป็นตามความสนใจอย่างเดียวเลย นะคะ เพราะฉะนั้นสามอย่างเนี้ยอาจจะอยู่ในโรงเรียนเดียวกันก็ได้ดังนั้นหลักสูตรแกนกลาง อาจจะไม่ได้ระบุทั้งหมดแต่หลักสูตรสถานศึกษานั้นๆอาจจะเพิ่มรูปแบบที่สำคัญ ของการจัดการศึกษาใส่ทั้งสามอย่างเลยก็ได้นะคะ อ่ะ ต่อมาการศึกษาขั้นพื้นฐานเมื่อกี้อาจารย์ได้แจ้งแล้วเนอะว่าเป็นยังไงเอ่ย นะคะการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะเขาบอกไว้ว่าเขาก็จะมี ระดับ ก่อนระดับประถมศึกษานะคะเป็นช่วงแรกนะคะแล้วก็ ระดับประถมศึกษาระบบระดับมัธยมศึกษา นะคะตัวนี้เนี่ยก็จะมีหกสามสามแล้วก็มีสามัญศึกษาถ้าใครเรียนโรงเรียน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสามัญศึกษาอาชีวะนะคะก็คือพวกเทคนิคต่างๆนะก็จะช่วยทำให้สำเร็จการศึกษาก็เช่นเดียวกันนะคะบางแห่งนะคะในต่างประเทศตอนนี้จะเริ่มเป็นอาชีวะจะค่อนข้างโดดเด่นเพราะว่าไปสามารถไปทำงานได้เลยนะคะ ต่อมาการศึกษาระดับอุดมศึกษาของเราจะเป็นปริญญาเนอะเราเรียนจบแล้วเราได้ปริญญาแต่บางคนก็ระดับอุดมศึกษาเหมือนกันแต่ต่ำกว่าปริญญา นะคะอย่างที่อาจารย์ได้แจ้งไปนะคะก็คือภาคบังคับจำนวนเก้าปีแล้วก็เด็กเข้าเรียนตอนเซเว่นนะคะเก้าเข้าเจ็ดขวบนะคะเก้าไปเซเว่นเจ็ดขวบ เจ็ดบวก เก้าไปก็คือการศึกษาก็คือสิบหกนะคะ ตัวนี้ บอกแล้วว่าภาคบังคับนะคะต้องเข้าเรียนนะคะ เราก็จะอ้างมาตรามา อันนี้อธิบายเรื่องหลักสูตรทั่วๆไปนะคะว่าหลักสูตรนะคะต้องประกอบด้วย O Objective คือจุดมุ่งหมาย C คือเนื้อหาคือ Content นะคะเอกสารประกอบการเรียนการสอนนั่นแหละ นะคะการนำไปใช้ก็คือกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ I นะคะ Instruction แล้วก็ตัว E การประเมินผล Evaluation ก็เป็น O C I E อาจารย์บางทีอาจารย์ก็เลยเรียกว่า โอ ซี นะคะเพื่อให้พอจำได้ว่าหลักสูตรควรจะต้องมี โอ ซี O C I E แล้วก็ค่อยแก้ออกมาว่า O คือ Objective นะคะ ไปไหนไม่รอดนะ เราอยู่เป็นครูนะคะ เขียนจุดมุ่งหมายมาก่อนเลยนะคะ ต่อมา C คือ content ก็คือเนื้อหานะคะ ที่ใช้ในการสอนว่าผู้เรียนเขาต้องรู้อะไรบ้างในเนื้อหาเรื่องนี้นะคะ I การนำไปใช้คือจะทำยังไงให้เนื้อหาให้ผู้เรียนเข้าใจ จะสอนแบบสาธิตไหม หรือจะสอนแบบให้ผู้เรียนปฏิบัติเป็นเชิงรุกอะไรเงี้ยก็ว่าไป แล้วก็จะรู้ได้ไงว่าผู้เรียนเขาประสบความสำเร็จก็คือมีตัว E คือการประเมินผลที่บอกว่าไอ้แต่ละโรงเรียนให้ได้หกสิบข้อ ไอ้ขอโทษให้ได้ร้อยละหกสิบนะ อย่างเงี้ยถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ เนี่ยเขาก็จะบอกไล่ลงมาว่าการพัฒนาหลักสูตรนะคะ มีทั้งสร้างใหม่ไม่เคยมีมาก่อน แล้วก็มีการปรับปรุงนะคะ เพราะว่าพอถึงช่วงเวลาหนึ่งแล้วอะหลักสูตรมันก็เก่าเกินไปนะคะ อย่างอาจารย์เรียนสองห้าสี่สี่ หลักสูตรสี่สี่นะคะ ของเราก็เรียนหลักสูตรห้าเอ็ดนะคะอ่าแล้วก็มีปรับปรุงตอนปีหกสิบเนาะเนี่ยก็จะมีบอกมาว่าหลักสูตรนะคะ ต้องประกอบด้วย โอ ซี ที่อาจารย์บอกนะคะ สิ่งที่ต้องจำได้เลยก็คือหลักสูตรมีองค์ประกอบอย่างน้อยสี่อย่าง คือหน้านี้ คือตรงเนี้ย แค่พื้นฐานแค่นี้แหละ อืม นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะพัฒนาหลักสูตรได้เราก็ต้องพิจารณาสี่อย่างนี้เป็นก่อน อืม นะคะ ข้อสอบไปเปิดมีอยู่ข้อหนึ่งนะคะ หลักสูตรหมายถึงอะไร เรียนวิชานี้แต่ไม่รู้ว่าหลักสูตรหมายถึงอะไรนะ มันก็ดูกระไรอยู่เนาะ ซึ่งมีความหมายของหลักสูตรอยู่หลากหลายเลย ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ เอาเลือกเอาชื่อ เอาความหมายที่มันครอบคลุมที่สุดอะนะคะ เนื้อหาที่ให้ประสบความสำเร็จ ดูแคบไป เราจะเอาอันไหนดีที่เอาไปใช้ได้ตลอดชีพอะอาจารย์แนะนำว่าเราควรจะแบบ save save คำถามคำตอบไว้นะคะ ที่เราคิดอะที่เราจะตอบอาจารย์อะ save ไว้ไว้สักชุดหนึ่งเนาะแล้วก็ copy มาส่งอาจารย์ เหมือนที่เราสรุปมา ไม่เรียกว่าสรุปเรียกว่า copy มาวาง copy มาวางอะเออเป็นอาจารย์นะเป็นสัปดาห์กว่าจะอ่านครบนะคะมวลประสบการณ์ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่ต้องเอามานะ พยายามหาความหมายที่ทำให้เราอะเข้าใจด้วยตนเองนะคะเนี่ยมีอยู่ความทั้งหมดเนี่ยเป็นความหมายทั้งหมด เขาก็เลยบอกมาว่าเป็นรายวิชาเนื้อหาที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้ผู้เรียนมีพุทธิพิสัย ทักษะพิสัยเจตคตินะคะที่ทำให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จนะคะ เนี่ย เป็นกระบวนการที่มีการพูดคุยกันมีสื่อนะคะ เลือกเอาอันใดอันหนึ่งเนาะ หรือจะเอาหลายๆอันมาสังเคราะห์ก็ได้เพื่อให้ตัวเองอะมีความเข้าใจว่าอ๋อหลักสูตรที่เทอมเนี้ย เรียนสามชั่วโมงเนี่ยหลักสูตรมันหมายหมายความว่าอย่างนี้นะ นะคะ ความสำคัญนะคะอาจารย์ก็บอกไปว่า หลักสูตรที่ไม่ได้มีคุณภาพ เปิดรับนักเรียนเข้ามา เรียนจนจบปริญญาเขาก็ยึดคืนนะคะ ดังนั้นหลักสูตรเนี่ยเป็นเข็มทิศแล้วก็เป็นตัวที่ต้องได้การรับรองมาก่อนนะคะ ถึงจะเปิดได้นะคะ เนี่ยก็จะมีแต่ว่ามันก็มีคนที่ ซิกแซกเนอะเพราะดังนั้นเราจำเป็นจะต้องตรวจสอบก่อนนะคะ องค์ประกอบนะคะ โอ ซี ที่อาจารย์บอกนะคะ O คือ objective ซึ่งภาษาอังกฤษมีได้หลายตัวเนอะก็เลยมีได้หลากหลายนะคะ อืม ประสบการณ์ทางการสอนก็คือคอนเทนต์เนื้อหา นะคะ วิธีการจัดการเรียนการสอนจัดประสบการณ์ให้เขาจัดยังไง แล้วก็การประเมินผลนะคะ นี่ไงทาบ้า O เนื้อหาก็คือ C content ก็ได้ วิธีการสอน instruction ตัว I แล้วก็ตัว E การประเมินผลนะคะ ประเมินให้มันสอดคล้องกับจุดประสงค์ที่เราได้ตั้งไว้ด้วยนะคะ วัดให้มันตรงจุดนะคะ วัดให้มันตรงจุด ต่อมา วัตถุประสงค์นะคะ ตัว O เพื่อให้นักศึกษาบอกเกี่ยวกับสังคมมาศึกษาได้ บอกสังคมศึกษาได้ อธิบายเกี่ยวกับสังคม วิชาสังคมได้ การประเมินผลก็ต้องควรจะเป็นข้อสอบ การสัมภาษณ์นะคะว่าตอบได้ถูกต้องไหมอย่างเงี้ยค่ะ เออกิจกรรมเนื้อหาที่เราสอนคืออะไรเนี่ยองค์ประกอบของหลักสูตรนะคะ แต่บางครั้งองค์ประกอบของหลักสูตรเนี่ยถ้าเขามองเชิงระบบ นะอาจารย์ไปสอบปริญญาโท เขาถามว่าเชิงระบบคืออะไรมั่ง ระบบก็คือ input process แล้วก็ output นะคะเนี่ยสามสามอันนี้เป็นระบบ แล้วก็บางทีก็จะมีคำว่า outcome เพิ่มขึ้นมาก็คือผลกระทบที่เกิดจากสามตัวนี้ มีคำว่าระบบเมื่อไหร่ process เมื่อไหร่นะคะ นี่คือตัวนี้ ค่อยๆจำไปมันก็จำได้นะ ไม่ใช่ว่าแบบว่า ครั้งเดียวแล้วมันจะ จำไม่ได้เลยก็โกรธตัวเองอย่างนี้ก็ไม่ใช่เนาะเราก็ต้องค่อยๆจำไปนะคะ อันไหนที่มันสำคัญเนาะที่จำเป็นจะต้องใช้หรือว่ารู้ว่าเอ้ยเราต้องหาข้อมูลยังไงบ้างนะคะ เห็นไหมองค์ประกอบที่สำคัญ เมื่อกี้อาจารย์บอกให้ท่องแค่สี่อย่างเองอาจารย์หลอกมีตั้งเก้าคือมันมีการแตกแยกย่อยออกมาเฉยๆ เห็นไหมจุดประสงค์จุดมุ่งหมายมันก็คือ O จุดประสงค์นั่นเองเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมมีจุดประสงค์การเรียนรู้มาอีก ขึ้นอยู่กับว่า สี่อันเนี้ยคือ ใจความสำคัญสุดแล้วสุดท้ายอ่ะในสี่อันเนี้ยคุณจะไปแตกแยกย่อยยังไงอ่ะก็ยัง ก็ยัง ครอบคลุมเพิ่มมากขึ้นเฉยๆแต่ว่าถ้าขาดสี่อันนั้นไปอ่ะไม่ได้เลยนะคะ เนี่ยก็เลยบอกว่าองค์ประกอบนะคะที่สำคัญนะมีอยู่สี่ประการออกข้อสอบข้อหนึ่งนะคะให้บอกรายละเอียดมา อืม ไทเลอร์นะอาจารย์ไม่ค่อยจริงจังเพราะว่าอาจารย์มีความรู้สึกว่าถ้าเราจำได้นำไปใช้ได้เงี้ยก็จะประสบความสำเร็จแหละ เออ บางทีสอบไปแล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยก็จำว่ามันสูญเปล่ามากกว่า ระดับของหลักสูตรนะคะมีระดับสังคมระดับสถาบัน การจัดการเรียนการสอนแล้วก็ประสบการณ์ เวลาเขาเรียงข้อเงี้ยแสดงว่าข้อบนสุดอะเป็นข้อที่ ครอบคลุมทุกอย่าง อยู่ไกลตัวมากที่สุดแล้วก็อยู่สูงที่สุดเหมือนเป็นวงใหญ่ๆอะค่ะ ต่อมาในโรงเรียน คือวงที่สอง เล็กเข้ามาข้างในเพราะว่าในสังคมอะมีหลายโรงเรียนนึกออกปะเรายี่สิบเก้าคนก็ส่วนใหญ่ก็เกือบจะยี่สิบเก้าโรงเรียนแหละยกเว้นบางคนมาจากโรงเรียนเดียวกัน อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มาเป็นการจัดการเรียนการสอนโดยครูแล้วก็ผู้เรียน ในคลาสย่อยๆของเราว่าผู้เรียนก็มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันอีก นะคะอันนี้นะไทเลอร์ ขอโทษอันนี้ไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนคิดบอกแต่อ๋อขอโทษไทเลอร์จริงๆนะคะแบ่งระดับการจัดการเรียนการสอนออกเป็นสี่ระดับนะคะระดับของหลักสูตรสังคมจะใหญ่สุดสถาบัน การสอนแล้วก็ระดับประสบการณ์ก็คือผู้เรียนของแต่ละคน นะคะเขาก็จะบอกไล่ลงไล่มา ก็แล้วแต่การแบ่งนะคะ เวลาเราครูสอนเนอะอย่างอาจารย์สอนเนี่ยก็มียี่สิบเก้าคนก็จะมีเฉพาะบุคคลเข้าไปอีกนะคะเนี่ย อันนี้ก็เป็นของ ระดับของหลักสูตรระดับชาติท้องถิ่นสถานศึกษาแล้วก็ในชั้นเรียน นะคะก็จะมีการแบ่ง ระดับ ที่แตกต่างกันนะคะเวลามีข้อสอบเราก็วิเคราะห์นะคะว่าระดับไหนมันกว้างกว่ากันแล้วก็ค่อยๆไล่ดูว่า ใน ประเทศไทยเนอะก็มีระดับท้องถิ่นมีระดับสถานศึกษาแล้วก็ระดับชั้นเรียนนะคะ ก็จะมีรายละเอียดลงมา หลักการของหลักสูตรนะคะก็ ก็ ไม่ คือมันเหมือนเป็นความเรียงอะอธิบายรายละเอียดทั่วๆไปนะคะก็เลยไม่ไม่ค่อยมีอะไรนะคะวิวัฒนาการนะคะก็เริ่มแรกนะก็ยังไม่ค่อย อ่านออก ก็น้อยเขียนได้ก็ไม่ค่อยจะมีเลยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะการจัดการศึกษาก็จะแตกต่างออกไปเนอะก็เลยตอนแรกๆเนี่ยรูปแบบของหลักสูตรก็ยังไม่ค่อยมีรายละเอียดมากนักนะคะต่อมาก็ดีพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆและที่อาจารย์บอกว่าพัฒนามันยังไงเหรอคะ ที่เขาดูว่าดีนะคะก็คือจุดมุ่งหมายชัดเจนเข้าใจง่าย ที่อาจารย์เพิ่มเข้าไปก็คือมันต้องมีความยืดหยุ่น นะคะ ทั้งหมดเนี่ย คือหลักสูตรที่ดีหมด นะคะ ใช้ได้อย่างกว้างขวาง ผู้ปกครองมีส่วนร่วมเนอะ บางทีเขาตั้งกลุ่มไลน์ผู้ปกครองกันไปด้วย แต่อาจารย์รู้สึกปวดหัว บางทีผู้ปกครองเข้ามา ก็ยิ่งหลากหลายเนอะ เราก็ต้องค่อยๆ ดึงสติตัวเองเนอะ แล้วก็ควบคุมนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในจุดมุ่งหมายนะคะ ในการเรียนการสอนนั้นๆ ชี้แจงนะคะ ให้ชัดเจน บอกเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เนี่ย ลักษณะ ของหลักสูตรที่ดีนะคะ มีออกเหมือนกัน ไม่วกวนนะคะ มีความต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ อะไรที่มันดูดีอ่ะ ให้มันอยู่ในหลักสูตรที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ดีทั้งหมด นะคะ ก็ ทุกข้อนะคะ ที่อยู่ในนี้นะคะ ยี่สิบสี่ ข้อ แต่มันก็จะซ้ำๆกันเนี่ยแหละนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสรุป